สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับยายนิวคือเก่าแล้วจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แตนกับบอสบอยศิริชัยเนาะจ้ะเว้าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะแม่ลูกกินข้าวคุยกันตะฮักก่อนลูกชายบินไปกรุงเทพ เกิดอีหยังกันเนาะที่หน่อยเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุดแม่แตนเราก็ได้โพสต์ในเพจแม่แตนยายสวยใจเกินร้อยเนาะค่ะเนาะคลิปเต็มก็อยู่ ในเพจ แม่แตนใจยายสวยใจเกินร้อยเด้อจ้ะเด้อเข้าไปเบิ่งกัน แม่ลูกสนทนาที่โต๊ะอาหารเช้าก่อนลูกชายบินไปกรุงเทพ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเรากินข้าวไปแล้วก็บอกกับลูกชายเราไปเป็นตาฮักฮักแล้วเว้าเรียงกันน้องเพชรน้องพลอยหลานแล้วนอน เต้นนำเพลงเพลงซ่าก็เต้นซ่าเพลงเร็วก็เต้นเร็วหูเรื่องหูเรื่องเป็นตาฮักน้องเพชรน้องพลอยก็ได้ คนเป็นแม่ถึงจะโตห่วงลูกเสมอคุณแม่ที่น่ารักอีกท่านอีกว่าสมกับที่อรดีบอกไว้แม่แตนคือคนที่พร้อม support support ลูกเสมอ อีกท่านอีกว่าอาหารฝีมือแม่อร่อยไม่มีใครเทียบได้เลยค่ะแม่แตนทั้งเก่งทั้งขยันเป็นแม่ที่ควรเอาแบบอย่าง มากๆเลยรักๆจ้า น่ารักเนาะแม่ลูกกินข้าวนำกันคิดถึงยายสวยนำจ้า แม่นอยู่จ้า กินปิ้งหมูบ่อยู่ท้องคืออาหารบ้านเฮาแกงหน่อไม้อร่อยสุดแล้วจ้าแม่นอีหลีเนาะจ้ะเนาะอาหารนั่นบ้านเฮากินจั่งใดก็อิ่ม อยู่ท้อง เผ็ดเผ็ดฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวแห้งแซ่บเนาะพี่น้องจ้าฮือสิข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็แซ่บคือว่านั่นล่ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนยายนิว มีเจอกันใหม่คลิปหน้ามีข่าวสารหยังยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย